สวัสดีทุกคนนะครับ ขอต้อนรับสู่รายการ huakhai hunk นะครับ ก็วันนี้เนี่ย เป็น อี พี ที่ ยิมโดนปิดอยู่นะครับ อีกแล้วโดนปิดรอบที่สามแล้วนะครับ ก็วันนี้เนี่ยเนื่องจากที่ ผมมียิมส่วนตัวนะครับ คือยิมสอนเทรนส่วนตัวนะครับ ก็ วันนี้เนี่ยจะพามนุษย์เมียนะครับ พาเขามาออกกำลังกายหน่อย เล่นขาใช่ไหมวันนี้ หน้าตาก็จะไม่ค่อยสบอารมณ์เท่าไหร่นะเวลาพามาออกกำลังกาย <laughs> ก็ คือผมอ่ะให้เขาออกมาได้ประมาณสามอาทิตย์แล้วใช่ไหม แล้วเป็นยังไงมั่งสามอาทิตย์รู้สึกว่าร่างกายเป็นไงมั่ง
อ่ะ ก็สัดส่วนลดลง
อืม กินดีขึ้นไหม ไม่ดีขึ้นแต่ออกกำลังกาย อ่าเรานี้เล่นขาพร้อมนะ โอเคก็วันนี้หลักๆนะผมจะบอกก่อนเลยว่าสาวๆเนี่ยอย่างภรรยาผมเนี่ยเขาจะมีปัญหาตรงเซลลูไลท์ชี้ไปที่ด้านหลังสิคะ ไม่ไม่เอามือเอาลงก่อนใช่ตรงที่เขาเอาขึ้นมาเนี่ยเออวันนี้จะเน้นไปที่ตรงนั้นกับก้นซะส่วนใหญ่นะครับแต่หน้าขาจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวตามมาชมกันเลยว่าผมจะเทอะไรเขาบ้างนะครับอืมเมื่อกี้ก่อนมากินอะไรไปบ้างไหนลองบอกคุณผู้ชมสิ
กินยำขนมจีน ขนมปังเนยถั่ว
อ่าพร้อมลุยนะครับคาร์โบไฮเดรตเต็มที่ไปลุยกันเลย ท่าแรกนะครับที่ผมจะให้นางเล่นนะครับก็เป็น barbell stiff leg ก็คือจะเน้นไปที่ hamstring กับก้นนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยการเล่นแบบนี้คุณผู้ชมสามารถเล่นที่บ้านได้นะจะใช้ดัมเบลก็ได้ใช้บาร์เบลก็ได้แต่แนะนำนะครับว่าท่านี้ข้อสำคัญของมันเลยคือคุณอย่าเล่นน้ำหนักหนักนะครับไม่งั้นมันจะโฟกัสไปที่ hamstring ไม่ได้เลยอ่า เนื่องจากผมเคยสอนเขาแล้ว เขาก็น่าจะทำได้นะครับเดี๋ยวดูน้ำหนักอ่าอันนี้สิบโล สี่เซตนะเซตหนึ่งทำประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ครั้ง เออ
มอไก่ขึ้นใช่ปะ
ใช่ ขาเข้ามาชิดอีกขาเข้ามาชิดอีกหน่อย เออแล้วไปเท้าชี้ไปข้างหน้า นั่นแหละ ตอนลงต้านไม่ลงแบบดิฟตกงี้เออ ดีแล้วเอาบาร์ไปด้านหน้าหน่อยเนื่องจาก ภรรยาผมเนี่ยเขาตัวอ่อนนะครับใครที่ตัวอ่อนเนี่ยก็ ขาเกือบตึงเลยก็ได้แล้วเอาบาร์ไปด้านหน้าแต่ถ้าเกิดใครตัวแข็งแค่งออย่างเงี้ยแล้วลงมันก็จบแล้ว
อันนี้นะ
อืม สี่เซตนะครับเขาทำได้ยี่สิบสี่เซต แต่เน้นนะว่าตอนลงต้องต้านแล้วตอนขึ้นมาก็ขมิบก้นหน่อยแล้วแบะไหล่อืม สวย เดี๋ยวเธอพักหนึ่งแล้วหันหน้าไปทางนู้นหน่อยขอดู hamstring หน่อยหันหน้าไปทางกระดาน
เกงในเข้าวิน
รูปซิดอะไม่เป็นไร อีกหันหน้าเออโอเคไป เออนั่นแหละขมิบก้นนั่นแหละเกงเข้าวินแสดงว่าเข้าแสดงว่าขมิบก้นนะ ครบเลยฮะ เอาให้ครบสิ
โอ๊ย
ไป จับให้มัน balance ด้วยกล้ามไม่ balance เห็นไหมคะ แล้วตอนลงอย่ารีบตกต้าน
มันเข้าวีนนะ
มันไม่เกี่ยวเข้าวินเลยค่ะไป เอาอีกแล้วต้าน
สุดท้าย
ตอนลงต้าน
ยี่สิบแล้วมั้งเนี่ย
เออก็วางดินับสิ เนี่ยเดี๋ยวพักสองนาที เดี๋ยวก็เล่น
หันหน้าก็ได้หันข้างแล้วกัน
ได้เดี๋ยวมันก็เดี๋ยวว่า เล่นให้คุณผู้ชมก็ดู
ไม่งั้นต้องเทต้องเอากางเกงในลงมา
มันไม่เข้าเลยเลยมันโอเคเออแต่ตอนลงกับต้านมันหน่อย
ไม่เห็นตูดมันไม่เอาเฉียงเฉียงนิดนึงดิ
ไปสอง
มันเบาไปนิดนึงป่ะ
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนไปเปลี่ยนเปลี่ยนให้หน่อย ไปเตะอนุไปด้านหน้าเลย เออโอเคเดินหน้าไปหน่อย โอเคไปขาเข้ามาชิดอีกหน่อยนึง สวยอันนี้สวยเลย นี่สอง เห็นไหมครับคุณผู้ชมก็เวลาเล่นพยายามดูหน้าเขานะครับหน้าเขาจะมองที่ด้านหน้าตลอดแล้วมันจะบังคับให้หลังเราตรง เออแต่สมมติว่าถ้าเธอลองก้มหน้าดูตอนเล่นก้มหน้าเห็นป่ะหลังมันจะงอแล้วก็มันจะ control hamstring ไม่ได้เลยเออปั้นมาดีนะครับตัวนี้ ต่อไปนะครับคุณผู้ชมเป็นเครื่อง leg curl เครื่องตัวนี้เนี่ย เล่นง่ายนะครับเหมือนจะเล่นง่ายแต่ทีนี้เนี่ยการเล่นแล้ว ถ่ายน้ำหนักไปที่ hamstring ให้มัน เข้าไปที่แบบลึกๆเลยแล้วโดนมากๆเนี่ยเวลาเล่นเนี่ยคุณต้องโฟกัสมากๆเลยนะครับก็อันดับแรกเลย
ให้ดูใกล้ๆกัน
นี่ โอเค เดี๋ยวภรรยาผมก็จะขึ้นไปเล่นให้ดูนะครับ
มีสนามแข่งรถ
อืม นี่คือเวลาเล่นนะอันดับแรกนะสิ่งที่คุณผู้ชมต้องทำคือต้องปรับตัวเนี้ยให้มันอยู่ระหว่าง เลยข้อเท้าขึ้นมานะครับ จนถึงน่อง เออแล้วเวลาเล่นเนี่ยเกร็งท้องไว้ด้วย แล้วเวลาเล่นนะครับหักไปเท้าลงอย่างนี้อ่าเดี๋ยวดูนะพอยหลักของการเล่นเครื่องนี้คืออย่างนี้ดูนะไป ขึ้นไปแล้วต้องค้างแล้วตอนลงมาต้านนิดเดียวนะประมาณนี้ไปปึ๊บดีนี่คือท่าที่ถูกต้องนะครับจะโดน hamstring มากๆเดี๋ยวเธอลองทำแบบปั๊มสมัยแรกที่เล่นดิ ไปต่อเลยเนี่ยถ้าเล่นอย่างนี้นะ ได้แต่ได้น้อยมากนะครับต้องพยายามเล่นแบบไปปึ๊บ บีบแล้วลงต้านใช่ประมาณนี้นะครับบีบแล้วต้าน อันนี้ถึงจะได้ คุณภาพสูงสุดนะครับ เขาเรียกว่าถ่ายน้ำหนักที่กล้ามเนื้อ ดีเท่าไหร่แล้ว
ห้าสิบ
สิบแล้วเอาไปห้าที หนึ่งเวียงขึ้นไปเลย สอง ฮึบ สามสองที สี่ทีเดียว โอเค เหลืออีก สามท่า ขอพักโฆษณา ขอพักขั้นโฆษณาแป๊บหนึ่งนะครับ เนื่องจากตอนนี้เนี่ยผมมีแบรนด์อโลฮานะครับก็คือมีทั้งยิมก็ใครอยากจะมา train ส่วนตัว เป็นยิม private นะครับอยู่แถวเกษตรนวมินทร์นะ หรือให้ผม train ออนไลน์จัดตารางการกินการลดไขมันให้นะครับหรือเพิ่มกล้ามเนื้อเนี่ยสามารถติดต่อมาได้ที่ลิงก์นะครับเดี๋ยวผมแปะ ลิงก์ไว้ให้นะครับสแกนกันได้เลยนะระหว่างที่ชมเนี่ยส่วนตอนนี้เนี่ยผมมี product เสื้อผ้านะครับของอโลฮานะครับเนี่ยเป็นเสื้อเชิ้ตนะครับก็ใส่แล้วชิคๆผมบอกเลยว่ามันเป็นเสื้อเชิ้ตที่ต่างจากเชิ้ตปกตินะเชิ้ตปกติเนี่ยมันจะเป็น ผ้าค่อนข้างแข็งใช่ไหมแต่เนี้ยมันเป็นเชิ้ตที่เป็นผ้ายืดเห็นไหม เออเนี่ยมันจะเป็นผ้ายืดนะครับคือใส่แล้วสบายสามารถใส่ได้ทุกกิจกรรมเลยใส่ออกงานใส่ไปเที่ยวใส่ไปทะเลได้หมดเลย แล้วที่สำคัญเลยคนที่เล่นเวทเนี่ยหรือคนที่ไม่เล่นเวทอยากใส่แล้วเท่ก็ได้นะเราจะมีปัญหาเวลาเราใส่เสื้อเนี่ยมันจะกินผ้าแบบนี้ใช่ไหมมันจะเหมือนเสื้อยืดเลยเออใส่แล้วมันจะเต็มนะครับก็มี M L เอ็กซ์ แอล นะส่วนตัวที่ผมใส่เนี่ยเป็น เอ็กซ์ แอล นะครับ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นสั่งมาได้เลยครับสแกนได้เลยเออมีคนตอบอยู่นั่นคือตากล้องหรือว่ามนุษย์เมียที่เล่นขาเมื่อกี้นะครับ <laughs> ขอบคุณครับเดี๋ยวไปดูกันต่อเลย
เธอยืดตรงแขนให้เขาดูหน่อย
นี่แขนนะปกติเป็นอย่างนี้ใช่ไหมนี่มันยืดได้อย่างนี้เลยเห็นปะ
เออแล้วตรง
เนี่ยในแขนผมนะ
แขนเออ
นี่นะ โอ
เอาเอาตรงหันหลังหน่อยหันหลัง
้ หันหลังหันหลัง
อืมเพราะว่าเดี๋ยวเขาลูกค้าจะดู
นี่เฟี้ยวเฟี้ยวอยากหล่ออยากเท่ไปใส่กัน นอนเลย ต่อไปเป็นเครื่องที่สามนะครับเป็น leg press นี่นะคุณผู้ชม สาวๆที่เล่น leg press นะครับ ถ้าไม่อยากขาใหญ่นะครับหมายถึงว่าหน้าขาใหญ่นะการวางมุมของขาสำคัญมากคือเราจะเน้นถ่ายน้ำหนักไปที่ hamstring กับก้นนะครับการวางมุมขาเป็นอย่างนี้อ่ะอันดับแรกเลยนะปรับเบาะตามความสูงก่อน เนื่องจากอ่าอันนี้ก็ปรับมุมที่มันใกล้สุดนะครับโอเควางขาเลย วางก่อนเดี๋ยวบอก อ่ะ อันนี้นะครับคือขามุมกว้างนะครับเอาลงไปหน่อย พยายาม ให้มันหักมาเป็นมุมอย่างนี้นะอันนี้คือถ้าตอนลงเรากางเข่าออกอ่ะ มันจะได้ hamstring กับก้นนะครับแต่ถ้าเกิดเราวางขาแคบอย่างนี้ อ่ามันก็จะเน้นไปที่หน้าขานะครับแต่ทั้งแคบทั้งกว้างเนี่ยถ้าเกิดเราลงลึกเนี่ยยังไงก้นทำงานอยู่แล้วแต่วันนี้เราจะเน้น hamstring นะครับก็กว้าง แล้วที่สำคัญเลยจะสาวๆหรือหนุ่มๆก็ตามนะครับใครก็ได้ที่เข้ายิมเวลาเล่น leg press ห้ามนะครับเข่าเข้าไปอย่างนี้เด็ดขาดเข่าต้องอยู่ข้างนอกตลอดแล้วก็ล็อกไว้ให้มันมั่นคงนะครับโอเคเล่นสี่เซตแต่เดี๋ยวผมให้นาง warm ก่อน ตอนลงต้าน แล้วตอนขึ้นก็ถีบปั้งขึ้นมาเลย ดีหนึ่ง สองสวยใช้ส้นยันนะครับสามไม่มีการเขย่งนะสี่ลดความเร็วลง ห้า หกลงได้อีก เจ็ด ดี แปดเดี๋ยวนี้เราจะให้นางเล่นยี่สิบโลนะครับข้างละ สิบ
สิบเหรอ
สิบห้าจ้ะ สิบเอ็ด สอง สามสองดีสิบสี่ โอเค เลย แล้วก็ระหว่างพักเซตนะครับผมก็จะเก็บน่องรอนะครับโดยใช้เครื่อง hack squat นะครับเขย่งเขย่งไป
มีบางคนคราวที่แล้วที่ลงคลิปคราวที่แล้วอ่ะที่เขาบอกว่าขาเราตอนยืดตึงเกินไปมันพลิก
ท่าไหน
ท่าเนี่ย
ไม่เกี่ยว ถ้าน้ำหนักมันไม่มาก เวลาเล่นหนักๆมันต้องพักบ้าง แต่คนมาไปดูในโซเชียล ว่าที่ขาล็อกแล้วขาหักเธอเข้าใจป่ะเออ
บอก
ใช่แต่จริงๆอ่ะเวลาเล่นอ่ะมันก็คือแค่อยากกระตุกมันอะกระตุกก็คือแบบขึ้นมาอย่างเงี้ยเข้าใจป่ะมันก็คือแค่ยัน
บอกคุณผู้ชม
เนี่ยบอกอยู่ถ่ายอยู่เนี่ยเนี่ยมันเป็นคำถามที่เลียวมากเลยจำไว้นะ leg press ที่บอกว่าล็อกเข่าล็อกเข่าเนี่ยเข้าใจไหมเวลาเรายันอ่ะ
ไม่จำได้
เรายันอยู่แล้วเว้ยแต่หมายถึงว่าถ้าเกิดว่าเราหนักอ่ะเราก็พักได้บ้างแต่คนที่มันเจ็บอ่ะมันพักทุกดอกเลยเข้าใจป่ะมันล็อกมันล็อกมันล็อกอย่างเงี้ยเออ เพราะฉะนั้นการเล่นอย่าเล่นน้ำหนักที่มันเยอะเกินไปนะครับไม่มีประโยชน์ แต่อันเนี้ยเขาเล่นได้เพราะว่า ผมให้เขาเล่นมาหลายทีแล้ว ไปสิบห้าทียี่สิบยี่สิบ ลาก ดีมากหนึ่งเนี่ยอันนี้คือขึ้นขาไม่ล็อกนะครับสองดี สามแล้วก็อย่าให้ก้นลอยจากเบาะเด็ดขาด ห้าดี หกอึ๊บ เจ็ด แปด เก้าดี สิบเอาหน่อยสิบที่ หนึ่ง
สิบเลยเหรอ
เออเก้าเอาหน่อย
ไม่ไหวอ่ะ
ไหว สองมา สามช่วยแล้วเนี่ย สี่ ห้าห้าที่โมโหโมโหหน่อยเล่นขาหก เจ็ดเออ แปดสองที่ เก้า
อืม
ทีเดียว โอเค
ตึงเลย
ตึงดิ จำไว้นะไม่มีคำว่าพูดอย่าพูดว่าเล่นไม่ไหวนะครับ <laughs> อย่าพูดคำนี้ออกมา
ตึงตึงตรงเนี้ย
ก็ใช่ไงก็เล่นตรงนี้มันก็ต้องตึงตรงนี้
อืม
เป็นไรอ่ะ ให้พักนานให้พักนานเดี๋ยวให้น้ำนักกีฬาหน่อยนะครับ นักกีฬา
เมื่อยคอด้วยเนี่ย
ก็ใช่เก่งมันเก่ง
ไม่ใช่ที่บอกอ่ะ บอกไม่สบายเลย
ไม่อุปกรณ์เล่นยิมไม่ใช่โซฟา อ่ะล้างมือหน่อย เช็ดตลอด แล้วก็ยิมเร็วยิมเรานะครับนี่ มีบริการเช็ด ใช้แอลกอฮอล์ตลอดนะครับ
มันมีสเปรย์ฉีดมี
แล้วก็ช่วงตอนที่ยังแบบไม่โดนสั่งปิดนะครับก็เทรนเนอร์ใส่หน้ากากทุกคนนะครับ
ยิงยิงมีที่ยิงด้วย
ต่อไปนะครับเป็นท่า leg lunge walking lunge นะครับใช้คำว่า walking lunge เนี่ยเพราะผมให้เดินท่านี้เนี่ยสามารถ เล่น ได้ทุกวัยแต่หมายถึงว่าใครที่มีปัญหาเรื่องเข่าผมไม่แนะนำแต่ถ้าเกิดว่าเราเล่นท่าอื่นมาแล้ววอร์มมาดีอย่างเงี้ยสามารถเล่นได้แล้วผมบอกเลยว่าท่านี้ มันเป็นท่าที่ เอ่อก้นทำงานเยอะมากนะครับวิธีเล่นง่ายๆมากเลยคือก้าวไกลๆแล้วก็เกร็งตัวไว้มันจะเป็นอย่างนี้ก้าวไปกดเข่าลง อย่างนี้แล้วก้าวต่ออย่างนี้ อ่านี่อย่างนี้นะครับแอนไม่แอนตัวไปข้างหน้านะครับลงตรงๆอย่างนี้เออแต่ถ้าผมไม่ perfect นะได้พยายามทำเพราะว่า เจ็บอยู่นะครับไปเล่นสเก็ตบอร์ดมาเดี๋ยวให้ดูดิบวมเลยเห็นไหมเออ นี่ผมจะให้เขาทำ ไปแปดกับแปดนะครับสองรอบเป็นหนึ่งเซต เนี่ยกดเข่าลงอย่างนี้ เออ ก็คือเซตหนึ่งกับสามสิบสองก้าวง่ายๆเลยทำทั้งหมดสี่เซตนะครับท่านี้เนี่ยใช้แคลอรี่เยอะด้วยเหนื่อยด้วยนะครับได้กล้ามเนื้อด้วยเป็นท่าที่แจ๋วมาก แต่เห็นหมูหมูอย่างเงี้ยผมบอกเลยว่าโคตรเหนื่อยนะครับ เป็นหนึ่งในกระบวนท่าขาที่ผมเกลียดเลย อะ
ดีขึ้นมั้งไหมเนี่ย
ดีขึ้นแต่ต้องค่อยๆกล้ามไม่ถั่วงอก เออไม่ต้องมาเบ่งท่าเขา <laughs> นี่ไปเดินต่อเร็วๆเดี๋ยวโอ้เซตสอง เออ เหนื่อยนะท่าเนี้ย ข้างซ้ายกดเข่าเยอะหน่อยข้างเนี้ยกดกดกดเออ ในยุคเศรษฐกิจอย่างนี้นะครับ ระหว่างเล่นลูกค้าทักมาก็ต้องตอบก่อนใช่ไหม
ใช่
เอาตังค์ก่อน
ตอบเร็วตีสามตีสี่ตีห้าก็มีคนสั่งนะคะ
เออสั่งอะไรมั่ง
ตีสี่ก็มีคนสั่ง
สั่งอะไรมั่ง
ก็สั่งวิซีสั่งบันติ สั่งบางคนก็สั่งเป็นโหลก็มี
วิตามิน
วิตามิน
อ่า
ตีสี่สั่งโหลหนึ่งแล้วก็ต้องตอบ
อ่า ไปต่อเสร็จยังต่อเสร็จแล้วก็เดินต่อ ลูกค้าทักมาต้องวิ่งไปตอบก่อนนะครับ เออ อันนี้คือ ชีวิต วัยรุ่นสร้างตัวในยุคนี้นะครับเหี้ยจริงๆ <laughs> ผ่านพ้นท่าฮาริโหดไปได้หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวท่าสุดท้ายง่ายมากนะครับ Hip Abduction นะครับแต่เราจะให้นางอ้าออกเพราะว่าจะได้ก้น ชิลไหมเครื่องนี้ เออชิลนะ
ตอนนี้มันล้าแล้วอ่ะ
โอเคแล้ววันนี้ถือว่า success แล้วนี่เล่นโปรแกรมเหมือนเขาเล่นเลยเนี่ยแต่แค่แบบน้ำหนักมันไม่ได้นี่กว่า very good very good อ่ายิ้มยิ้ม เล่นเสร็จเดี๋ยวจะไปกินอะไรครับในยิมมีอะไร
มีขายไอติมค่ะ
อ่า แล้วกิน
ไอติมที่พรส
แล้วกินเอง
กินเอง
เออรสอะไรกินรสอะไร
กะทิรวมมิตร
อ่า ป้ามานี้ก่อนเร็วๆใส่หมดตับเลยเพราะว่าเครื่องที่ยิมผมมันเบานะครับไม่ได้หนักอะไรมากมาย ลุย ไม่ปั๊มนะครับค่อยๆเล่น สิบเก้าโอเคทำสี่เซตนะครับผม
โอ้ย
แต่เนี่ยพักไม่นานพักแค่ประมาณสามสิบวิแล้วต่อเลย ก็จบแล้วนะครับเล่นขาวันนี้ โอ้โห ก็เป็นยังไงบ้างครับคือช่วงนี้บอกเลยว่าอ่า การบินไทยใช่ไหมยังไม่รู้ว่าจะยังไงก็ ถึงเวลาที่จะต้องมาเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วออกกำลังกายใช่ไหมแล้วเป็นไงออกกำลังกายรู้สึกเป็นไงดีขึ้นไหมอะไรยังไง
ก็รู้สึกดีขึ้นค่ะ รู้สึกสัดส่วนลดลง
จำไว้นะครับ
ไม่เหนื่อยง่ายด้วย
คุณจะสอนเก่งให้ตายนะครับการสอนคนในครอบครัวแม่งยากชิบหายเลยนะครับจะตีกันตายอันนี้ถือว่า บ่นน้อยนะครับวันนี้ในคลิปเนี่ยบ่นน้อยแล้วแต่ก็ยังทำเพราะผมบอกเขาแล้วว่าจะบ่นอะไรยังไงก็ต้องทำนะครับเออเยี่ยมมาก
ค่ะ
<laughs> โอเคนะครับขอบพระคุณทุกคนที่ติดตามนะใครชอบคลิปก็ช่วย กดไลค์กดแชร์กด subscribe บอก กด subscribe หน่อยนะครับก็บอกเลยว่า คนเนี้ยปั้นจริงๆแล้วคือเดี๋ยวรอการเปลี่ยนแปลงได้เลยเพราะว่าผมบังคับเขาเล่นตลอดแล้วไม่เอาแล้วแบบว่า มานั่งแบบปล่อยตัวเองอ้วนอายุมันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับใช่ไหมเราจะหุ่นดี หลังโควิดหมดจะได้เที่ยวที
อาจจะไม่ดีที่สุดเลยอย่าเพิ่งไปบอกเลย
ก็ไม่ดีที่สุดแต่หมายถึงมันก็ดีขึ้นใช่ไหมเออโอเคบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ทักไลน์มานะคะ
อ่าเดี๋ยวแปะไว้ด้านหลังให้นะครับผมอีกรอบหนึ่ง
พร้อมตอบยี่สิบสี่ชั่วโมง
อืม